เลยนะครับไม่ว่านะแต่อยู่ใกล้ๆนะครับถ่ายมุมสูงมุมเสยนี่นะฮะบอกก่อนแล้วเราจะได้ถอย นะฮะ เพราะไม่งั้นมันก็จะอย่างเงี้ยครับ นะครับเราสงสารตัวเองนะครับอ๋อขอบคุณมากครับ คุณป้าจังหวะนะครับ ป้าจันจังหวะที่ดีนะครับก็ วันนี้หลายๆคนอาจจะอ่าขอบคุณมากครับนะฮะจริงๆนะฮะก็ หลายๆคนที่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยเคยเจอกันมาก่อนบ้างครับ หน้าตาดูเหมือนไม่เคยเจอกันนะบางคน นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับทุกครั้งที่การเจอกันเราถ้าหากว่าเราคิดว่ามันเป็นครั้งแรกที่เจอกันนะมันจะมีอะไรที่พิเศษเสมอ นะครับ ใครมีแฟนบ้างยกมือขึ้น มีแฟนยัง โกหกอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นเดินควงคู่มากับผู้บ่าวอยู่แถวไหนนะฮะ อยู่ไหนนะฮะมีใครยังไม่มีแฟนบ้างครับยกมือขึ้นอ่ะยังไม่มีแฟนนะ อ่ะแล้วไม่ยกหมายความว่าเมื่อกี้ถามว่ามีแฟนก็ไม่มีนะครับบอกว่ามี โสดบ้างโสดบ้าง ขออนุญาตนะครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
ดูนุ่มดูนุ่มนิ่มน่าดู ฮะมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
เฉพาะวันนี้ป่ะฮะ
เปล่าค่ะ
เน้นด้วยนะเปล่าครับนะฮะ ก็นะครับปกติแล้วเนี่ยใครที่มาดูรุจนะครับจะต้องร้องเพลงรุจได้นะครับปกติเราจะอวยพรเสมอนะใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับขอให้ร้องเพลงรุจดังๆนะครับเราจะเจอเนื้อคู่ ขอทุกครั้งเลยนะครับแฟนคลับรุจก็ยังขายไม่ออกสักที ไม่รู้ทำไมนะครับก็ยังยืน เป็นโสดอยู่แต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าชีวิตโสดมันก็มีความสุขดีนะครับมันแล้วแต่คนนะครับจริงๆแล้วศิลปินเองก็ ก็โสดมานานแล้วนะครับ เราก็รอรับสมัครคนที่จะมาเป็น คนคู่ใจอยู่นะครับแต่บังเอิญยังไม่เจอนะครับไม่รู้ยังไม่เกิดหรือเปล่านะครับแต่ถ้ายังไม่เกิดนี่ผมว่าผมอาจจะมีปัญหาได้นะครับ รู้ไหมปัญหาอะไร เข้าคุกครับผม ถ้ายังไม่เกิดก็คงต้องพรากผู้เยาว์แล้วล่ะ <laughs> นะอ่ะมีหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขอดูชื่อชื่อเพลง โอ้เพลงนี้นะครับต้องใส่ใจในการร้องดีๆนะฮะเพราะว่าผมเอามาร้องเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ตะกี้นี้เนี่ยนะมีน้องคนหนึ่งร้องไปแล้ว นะแต่เราอยากร้องอีกนะครับเรารู้ว่าทุกคนอยากฟังนะเพราะว่าเพลงมันเพราะดีนะครับแล้วผมก็ชอบเวอร์ชั่นเก่าอยู่แล้วของ เวอร์ชันใหม่ก็เพราะดีนะครับลองฟังดู ไม่รู้สินะว่าเพลงอะไร เฮ้ยอย่ามาดูสิ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคนเมื่อเจอแล้วรักแท้ เกิดกับความรวนแปรมันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนจริงจัง ไม่ ไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันแล้วมาสนใจให้ดี คนที่ไม่มีค่า ไม่รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
ใครร้องได้บ้าง
เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอบหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกมาเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
หลายๆคนที่เคยเป็นแฟนคลับของพี่ใหม่เจดังคุระนะครับโดยเฉพาะรุ่นวัยอายุประมาณสามสิบบวกนะฮะ จะรู้จักเพลงนี้ดีนะครับผมแต่ถ้าวัยน้องๆข้างหน้านะครับไม่รู้จักไม่เป็นไรเพราะเราเกิดพร้อมกันนะน้องไม่เป็นไร นะฮะ เราก็ต้องร้องเพลงแบบก๊อปไปอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราร้องพร้อมกันอีกรอบนึง
มาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
ดังกว่านี้ได้ไหม
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตรงๆนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
เขาว่าไงบ้าง
วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องด้วยนะจ๊ะ เขาอยากถอดเสื้อเขาร้อน